เอา เป็นไรเนี่ย อะไรอ่ะ กางเกงในไปยักเหมือนเดิม
เกงในยักษ์อะไร เกงในยักษ์อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ ฉีกมาเลยเหรอ
เกิดเป็นลูกผู้ชายทั้งทีมันต้องมีให้ครบหลังจากที่เพิ่มความใหญ่มันยังไม่พอมันต้องเพิ่มความยาวยืดชักขยับไซส์ให้สะใจกันไปเลยโดนเข้าไปให้ร้องจากเพื่อให้ครบเครื่องความเป็นชายทุกคนไม่ต้องนึกถึงที่ไหนถ้าเกี่ยวกับเรื่องน้องชายต้องนึกถึงที่นี่ที่เดียวโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ
อยากแต่งตัวแบบนี้
ขี่มาไหม
โคตรเท่เลย
อยากแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
พี่อย่าไปตากที่อื่นผมบอกกัน
อยากแต่งชิวๆมากกว่านะ
หายนะไม่ใช่เรื่องของเรื่องหาย
เอกสารเดี๋ยวเราก็ทำกันข้างบน
ว่าเป็นเรื่อง โคตรสวยเลยอ่ะพี่เอาจริงๆอือหือ
เฮ้ย โอ้โห
พี่พี่เคยทำอะไรมาก่อนไหมเคยขีดยัง
ไม่เคยไม่ผมไม่ได้ไปคิดความศาสนาพุทธครับ
โอเคก็เนี่ยถ้าขยายขนาดก็ เนี่ยถ้าฉีดอย่างเดียวนะไม่ขีดมันก็จะเป็นมันก็จะ feel เนี้ยอืม เนี่ยถ้าถ้าขีดเลยก็ฉีดปุ๊บมันก็สวยเลยตรงนี้บอก
สวยเลย
อืม
เพื่อ
โอเค
งงที่บ่าเลย
ดูเลยไม่มีใครรู้เลยถ้าไม่เปิดให้หมอดูไม่มีใครรู้เลย
โอ้โห ไอ้เอาเปิดเอาเปิด กูไม่เปิด
มา มาขอดูหน่อยเอ้ยฟิลเลอร์รอบแล้วนี่กี่เดือนแล้วนะ
อุ้ยหลายเดือนแล้ว
นี่ที่เปิดผู้หญิงอ่ะ
ได้
โอ้มึงอย่าเล่นสักกระโดนเลย
เดี๋ยว มาอุ้ยตั้งแต่
ไม่ใช่เขาไม่ให้เปิดเขาพูดเล่น
เปิด
โอ้
จริง
มึงเหี้ยมากเลยนะ
พฤศจิก
แล้วผมถามอะไรพวกพี่อยากได้ไหม นี่ ผมขอถามอะไรพวกพี่อะไรเนี่ยมึงเปิดอะไร แล้วรูดอะไรกันครับกูรู้อะไร
เออ โอ้
เติมล่าสุดเอ่อพฤศ
อ๋อ เออพฤศจิก
พฤศจิกาครับ
โอเคแผลอยู่บนนี้นะแค่นั้นแหละอ่ะปิดได้
ปีที่แล้ว
ชอบ
ต่อไปพี่โจ้ต่อไปพี่โจ้
ดูหน้าโจ
ไอ้นี่ผู้หญิงอะ ไม่ใช่หมอผู้ชายเหรอ
ทำไม
พี่รู้ได้ไงว่าหมอเป็นผู้หญิง
เออเอาตาแล้ว
อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้
กูเหี้ยอะไรกูไม่เอาเลยกัน กูงง
โจ้ก็ทำไปเลย
เฮ้ยผมไม่ทำของผมของผม
มันดีอ่ะทำไปอ่ะ
ของผมก็ออกแล้ว เข้าใจปะของโจ้นี่ธรรมดาก็ออกแล้ว เนี่ยเผลอๆนี่ยาวประมาณนั้น
โอเคได้ มา มาทุกคน
หมอดูหมอดูหน่อยจับจับจับ
มาทุกคนมา ดูหน่อย หนีละ
ไปแล้วหนีละ
โอเคถ้าพี่โค้กเดี๋ยวให้น้องดูแลต่อหมอติดเคสตึกหน้าแป๊บนึง
โอเคได้ครับ ได้ได้ได้
ปรึกษาคุณหมอนัดวันมายืดชักเสร็จแล้ว ขอเข้าไปกระตุ้นน้องชายด้วยการ shock wave
สวัสดีครับวันนี้พี่โค้กนะครับมาเพิ่มความปึงปังให้กับน้องชายนะครับก็ในส่วนของการ shock wave นะครับผม
พี่โค้กวันนี้มีปัญหาอะไรเอ่ย
วันนี้เกี่ยวกับความแข็งแรง แล้วก็ความตื่นตัวครับผมอยากจะให้มันแบบกระชุ่มกระชวยฟิตปังเหมือนสิบสี่ครั้ง <laughs> เพราะตอนนี้สี่สิบแล้วไงมันรู้สึกว่ามันมันต้องเพิ่มอ่าใช่ครับ
drop ลงใช่ไหมครับอืม
มันต้องเพิ่มความแข็งแกร่ง
อ่า shock wave ช่วยอะไรบ้างครับคุณ
เอ่อที่จริงตัว shock wave นะฮะก็คือเป็นตัวช่วยเนาะกระตุ้นในเรื่องของการสร้างหลอดเลือดฝอยบริเวณน้องชายเนี่ยมันจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงมากขึ้นทีนั้นมันจะทำให้การแข็งตัวเราเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นแล้วก็แข็งได้นานขึ้น
นั่นแหละครับคุณหมอเนี่ยนะเรื่องความแข็งตัวนะฮะผมดูแล้วมันรู้สึกมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
อืมใช่ ไม่ค่อยเต็มที่ตอนเช้าก็คือไม่ตื่นเลยใช่ไหมครับ
อ่าทุกทีแบบว่าปึ๊บรู้สึกว่าพักหลังนี่หรือว่าเราพักผ่อนน้อยหรือว่าอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ที่แน่เอาความมั่นใจเลยดีกว่า
อืม อาใช่ครับ ก็
shock wave เลยดีกว่า
ใช่สำหรับคุณผู้ชายที่มีปัญหาเนาะในเรื่องของการแข็งตัวนกเขาไม่ขันเบิ้ลรอบไม่ได้นะครับก็สามารถเข้ามาทำ
ครับ ครับ
Shock Wave ได้นะครับที่ Main Health โรงพยาบาล Masterpiece ได้เลยนะครับ
เบิ้ลรอบได้ด้วยนะคุณหมอ
ใช่ครับตัวนี้ช่วยเบิ้ล
โอ้โห
เบิ้ลรอบ
ได้
จัดครับผมถ้างั้น
ไอ้ที่เราเป็นที่อะไรนะ เนาะ เป็นไรเนี่ย อะไรอ่ะ เอาเกงในไปยัดเหมือนเดิม
ยังไงยักษ์อะไร ยังไงยักษ์อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ ฉีกมาเลยเหรอ
โจ้บ้าตาเหลือกเมื่อเห็นของผม บอกรอบหน้าต้องจัดแล้ว เพิ่งจะรู้ทำให้ใหญ่และยาวกระตุ้นนกเขามีอยู่จริง ต้องขอขอบคุณน้องมอสผู้ดูแลและคุณหมอวีที่ดูแลน้องชายของผม แต่วันนี้โจ้บ้าขอกลับไปทำใจก่อน อย่าลืม ใหญ่ ยาว อึด ต้องที่นี่ โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซชัดเจน ราเชนชอบ